อ้ายเฮ็ดหยังกิน
โอ้ยว่าสิผัดข้าวใส่ไข่จักหน่อย บ่มี
ผัดหลายๆให้กินนำแหน่
อืมบ่มีหยังกินผัดข้าวนี่ล่ะผัดแบบง่ายๆ
อืมผัดใส่หยัง
ใส่กระทะใส่นี่ล่ะ
อืม
<laughs> เออเจียวกระเทียมซะก่อนผัดใส่ใส่ไข่แบบบ้านๆเกิดไปไร่ไปนา
ไข่จักหน่วย
หน่วยเดียวพอเอาไว้หน่วยหนึ่ง
ว้า <laughs> ก็บ่ใส่ไข่สองหน่วยโลด
บ่นะเราออกไปไร่ไปนาเกิดมีไข่ไก่อยู่นามีกระเทียมมีข้าวเจ้าเนี่ยเราก็เฮ็ดกินอยู่นา
ง่ายๆ
ง่ายๆอืม
โอ้ต้องเอาไข่ตอกไข่ใส่ก่อนติ
ให้ไข่มันสุกก่อนผัดข้าวนี่มันต้องไฟแรงๆมันจั่งบ่ติดกระทะบ่เชื่อลองเบิ่งเด้อถ้าเราเฮ็ดถ้าเฮ็ดไฟบ่แรงน่ะข้าวมันสิติดกระทะ
หอมแล้วอ้ายหอมกระเทียมหอมเจียวกระเทียมเนี่ย
เห็นบ่ เข้ามาเครื่องปรุงอิหยังแหน่ใส่ลงไปซีอิ๊วขาว
ตายังซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันผงชูรสใส่ลงไป
ผงนัวใส่ลงไป
รสดีใส่ลงไปหัวใหญ่ๆ
โอ้เห็นห่อใหญ่ก็ใส่หลายๆเด้อ เค็มเด้อ
น้ำตาลมักหวานบ่
มักตัวอุ้ยใส่หน่อยแต่ใส่อีกแนวสิบ่หวานโอ้
จ้ะ พอ
คือสิแพงใส่น้ำตาลไหม
แพงตัว
ให้มันมีความหวานหลายๆแน่โอ้คล่องเลยเนาะผัดให้กินแน่จะให้เมียเฮ็ดให้กินหลายโอ้โอ้ลักเฮ็ดเป็นนี่ตอนนี้ฮึบฮึบโอ้ยได้กินบ่เนาะเฮียซะเนาะ
อ๋อ ก็ อ๋อถ้าเราเฮ็ดไฟแรงๆน่ะข้าวบ่มีติดกระทะ
จ้ะ
บ่แม่นเนี่ยเราอยู่ไร่อยู่นาเฮ็ดกินน่ะโอ๊ยสมัยแต่กี้นี่เฮ็ดให้ผู้สาวกินแล้วผู้สาวเก่า <laughs> เอาใส่มะเขือ
สิเฮ็ดให้กินให้กินก่อนนี่
เอานี่ให้ให้เมียล่ะเว้าถึงแต่กี้
เออ
<laughs> ใส่ลงไปมะเขือเขียติมะเขือเทศ
มะเขือเทศมะเขือเขีย
ใส่ลงไป
ใส่เท่าที่มี
เท่าที่มี
สีสันหน่อยหนึ่ง
อืมเห็นบ่
อืม
ง่ายๆเฮ็ดแบบบ้านๆ เห็นบ่เฮ็ดบ่ยากเด้อ ข้าวผัดแบบบ้านๆอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาก็เฮ็ดกินได้ตั่วน่ะ
อืมแม่นเนาะ เฮ็ด
เฮ้
กินง่ายอยู่ง่าย
ให้แต่เรามีข้าว
หือ หือคล่องแท้คล่องแท้อย่าเลยกระทะเด้อ ชึบ
น่ะ เฮ็ดไปเดี๋ยวก็คล่อง
โอ้
<laughs> เห็นบ่ เห็นบ่
แม่น
ข้าวบ่มีติดกระทะเลย
เออ
ให้ใช้ไฟแรงๆจำไว้สูตรมีเคล็ดลับ ผู้บางคนไปผัด
ชิมแหน่
ติดกระทะเอาชิม
หอมละ
ร้อนเด้
ฮ้อน
<laughs> ดูหนู <laughs>
อืม สุดยอดแต่ว่าใส่น้ำตาลอีกหน่อยหนึ่งสิสุดยอดเลย
แซ่บบ่ น้ำตาลจ้ะ
เขามักหวานเนาะแม่น แต่สำหรับพี่ก็สิพอดีแต่ เอาใจเมียจักหน่อยใส่น้ำตาลโอ๊ยใส่อีกหน่อยโพด
เอาเด้อ
ก็แพงน้ำตาลแต่ซั้นเดะ โอ้
โอ้เนี่ย
เขามักหวานเนาะ
ใส่ อืม
เอานั่นละ ได้ละ รสชาติอร่อยมากเลิศมาก ชึบ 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 โอ้โฮ
เอาจานมาใส่ แซ่บคักแล้ว
โอ้ พอดีถ้ากินกับลูกเลิกเรียน
<laughs> ไป
ลูกเลิกเรียนพอดี
เอามา ไปเอาไปกิน
หอมอร่อยมากพี่น้อง เลิศมาก